เพื่อนกินหาได้สัปดาห์นี้ มีน้องปรายสาวสวยตัวเล็ก มากับโจทย์อาหารครอบครัว ที่อร่อยกันได้ทั้งบ้าน บอกเลยว่างานนี้น้องปรายของเราพลังเยอะมาก จนพิธีกรของเรามีปาดเหงื่อ จะอลหม่านกันขนาดไหน ไปดูกันเลย
เพื่อนกินหาได้
นี่วันนี้ผมเนี่ยเชิญชวนพวกคุณมาร่วมปาร์ตี้แล้วก็ไม่นึกว่าแต่ละคนจะใส่ชุดที่น่ารักอะไรขนาดนี้
ก็
อ้าวก็คุณบอกว่า
เนาะปาร์ตี้
แขกรับเชิญเราจะเป็นสาวน่ารักน่ารัก
แขกรับเชิญวันนี้เป็นสาวน่ารักสดใส ผมยาวเสน่ห์แรงในขนาดตัวเท่านี้
ฮะ
ฮะ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องปราย
ชื่อน้องปายประพัฒน์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อปายนามสกุลสว่างอภัสเรียนอยู่ที่โรงเรียนสาธิตเกษตรอายุ7 ขวบเรียนอยู่ป.1
1 บวก 1ได้เท่าไหร่ลูก
2ง่ายมาก
3 บวก 5
3 บวก 5 เท่ากับ8
หุ
โอ้ย
ยแต่ที่ลุงเม้งอยากรู้มากแล้วฟันหน้าหนูไปไหนเนี่ยฟันหน้าหนูไปไหนลูก
พวกเขาอยู่ที่ชนบทในป่าและพวกแล้วคุณพ่อฟันกับคุณแม่ฟันก็ส่งลูกๆฟันไปทำงานในเมือง
โอ้
โอ้ จินตนาการสูงส่งมากครับ
ลุงบอลอยากรู้ว่าเรื่องนี้แม่รู้ใช่ไหมว่าฟันไปชนบทอ่ะ
เขาบอกว่ามันจะกลับมาในลิฟต์พิเศษ
อ๋อ อ๋อ
ที่จะรูปร่างเหมือนเหงือกและตัวแล้วด้วย
โอ้ถ้าหนูตั้งใจเรียนแล้วก็เชื่อฟังพ่อแม่เดี๋ยวฟันหนูจะกลับมาจากชนบทมาอยู่ในปากหนูแน่ๆลุงเม้งมั่นใจ
สวยงามเลยใช่ไหม
แต่ว่าเดี๋ยวแนะนำก่อนน้องปายนี่เป็นน้องๆที่อยู่ในครอบครัว เป็นหลานของผมนั่นเองนะครับวันนี้ก็มาเป็นแขกรับเชิญซึ่งแน่นอนแขกรับเชิญรายการของเราต้องมีโจทย์
อืม ครับ
โจทย์คืออะไรครับ
โจทย์ของเรานี่เลยครับอ่านออกไหมลูกนี่อะไรครับ
Robinhood ค่ะ
เย้
โว้
เป็นไงเป็นไง
Robinhood ค่าส่งเริ่มต้นเท่าไหร่หนูทราบไหมลูก
9 บาท
โอ้โหสุดยอด
ช่วยทำมาหากินสุดๆ
สบายแล้วต้องมีคนหลุดแล้วในรายการเราทุกคน
เก่งมากเดี๋ยวเราเตรียมตกงาน
เตรียมตกงานแล้ว
อ่ะ
เดี๋ยวให้
เตรียมตัว
แล้วโจทย์อาทิตย์นี้ครับ
น้องปายอ่านโจทย์ดังๆเลยลูก
อ่านหน่อยสิ
มื้ออบอุ่นครอบครัวผูกพันแบ่งปันความอร่อยอาหารครอบครัว
เดี๋ยวไปเจออาหารครอบครัวกันเอามองกล้องมองกล้อง
ไปกินกันเลยค่ะ
ไปไปไป น้องปลายต้องชอบแน่ๆเลยเมนูนี้
ของผมนะครับจัดเมนูมาเอาใจเด็กโดยเฉพาะเลยเริ่มจากร้านแรกครับ Moomin Cafe ร้านนี้เป็นร้านการ์ตูนแบบเป็นคาเฟ่การ์ตูนที่แบบเป็น character ที่เด็กรู้จัก
อืม
เมนูแรกเลยนะครับสปาเกตตี้คาโบนาร่าครับผมอันนี้จะเป็นเมนูโปรดของเด็กๆอยู่แล้วนี่และอีกเมนูนึงครับข้าวไข่ข้นแฮมเบคอนครับอันนี้ร้านเขาก็จัดมาเป็นรูปมูมินห่มผ้าของหวานครับจากร้าน Moomin Cafe นี่ก็คือเป็นมูมินชีสเค้กเนี่ยเป็น signature ของร้านเลยครับมันจะเป็นชีสเค้กที่แบบมีรูปการ์ตูนมูมินอยู่
โหน่าทานมาก
เด็กๆต้องชอบมากแน่นอนเราจะเริ่มจากเมนูไหนดีน้องปลาย
อยากกินอะไรไหน
เอาเมนูชีสเค้กกันละกันนะ
เอาชีสเค้กครับมันมีซอสสตรอเบอรี่ด้วยถ้าเกิดอยากจะจิ้ม
อุ้ย เป็นไง
อร่อยไหมเรากินสปาเกตตี้ไหมคาโบนาร่า
อันนี้ยกไปก่อน ก็อร่อยใช่ไหมนั้นต้องชิมเลย
มาชิมชิมชิมดูว้
ลองชิมลองชิมลองชิม
นี่ให้ลุงแทนจัดให้โอ้โหคำใหญ่จัง
าว
กินสปาเกตตี้ที่อร่อยมันต้องแย่งกันกิน
อุ้ย อุ้ยลุงเม้งแย่งแล้วอ่ะ
ลุงเม้งแย่งกินได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้อย่าไปตัดของตัวเองสิ
โอ้ขอโทษขอโทษขอโทษ
นี่เห็นไหม
ขี้ขโมยหนูจะขโมยบ้าง
พี่ขโมยต้องบอกให้
ปิดไปแล้ว
แจ้งตำรวจจับเขาแจ้ง
ขโมยเป็นนิสัยไม่ดี
ขี้ขโมยหนูจะแปลงร่างเป็นตำรวจ
ว้าย
เป็นไงบ้างน้องปลาย
เข้มข้นแล้วก็อร่อย
เข้มข้นแล้วก็อร่อยมาก
ต่อไปเมนูอะไรครับ
ยังมีอีกเมนูนึงครับเป็นข้าวไข่ข้นแฮมเบคอนครับผม
โอ้โหอันนี้หนักเลยอันนี้
อืม
นี่เขาจัดมาเป็นหน้าตาของมูมินแบบเอาไข่มาเป็นผ้าห่มให้มูมินด้วย
หนักเลยน้องปาย
ร้านมูมินเขามีส่งของขวัญมาให้น้องปลายด้วยเป็นกล่องข้าวสนใจไหม
อุ้ย
อุ้ย
นี่เอาไปทานโรงเรียนได้เนี่ยใส่ข้าว
เอาไปเลยใช
โอ้
โรงเรียนได้
่
ดีอ่ะคุ้มอ่ะคุ้มคุ้ม
ด้วย
ใช่เพราะสั่งครบ300ก็คือจะได้กล่องข้าวมูมินเลยครับ
คุ้ม โอ้
มาที่ร้านที่2ของผมกันเลยนะครับ
อืม
ร้านนี้ชื่อว่า BRIX Dessert Bar สาขา Central Ladprao ครับผม
อืม
เมนูที่ผมสั่งมาเนี่ยเอาใจทั้งเด็กและผู้ใหญ่เลยเมนูแรกคือ Nutella Miracle Pancake ครับผมเป็นแพนเค้กนุ่มๆหนาๆราดด้วย Nutella แล้วก็มีไอศครีมด้วยนะครับ
โอ้โหอย่างนี้ผู้ใหญ่ก็ชอบนะ
โปรดเลยปะ
ชอบนูเทลล่าไหม
ชอบมา
ชอบมาก
ก กินเปล่าๆเลยอ่ะ
กินมะพร้าวเลย
นี่ งั้นถ้วยนี้ยกให้น้องปลายเลยเอาไหม
คนเดียวไปเลย ชุบ
ชึบ อ่ะเอานี้เลย
นี่ไงนี่ไง อันนี้ได้ไหม
อืม
อร่อยไหมนูเทลล่า
ทำไมหน้ามีความสุขขนาดนั้นเนี่ย
อีกเมนูนึงครับเป็นโดนัทฝรั่งเศสไส้นมฮอกไกโดครับเป็นโดนัทนุ่มๆสูตรพิเศษของที่ร้านนะครับ
โอ้โห
อัดแน่นด้วยนมฮอกไกโดครับเป็นครีมขาวๆอยู่ข้างในโดนัทครับผม
โอ
โรย้หน้าด้วยไอซิ่งอันเนี้ยทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ชอบแน่นอน
น่าทานมาก
ว้าว
ต้องจิ้มนูเทลล่าต่อไป
ยังไม่ออกจากนูเทลล่า
ไปผสมเลย
ผสมเลยเอาเป็นไง
เป็นไง
มา
เออเก่งมาก
ปกติน้องไปอยู่ที่โรงเรียนชอบเรียนวิชาอะไรครับ
วิทยาศาสตร์กับสังคมศึกษา
วิทยาศาสตร์กับสังคมศึกษาทำไมอ่ะ
อืม
ทำไมถึงชอบเรียนวิทยาศาสตร์
มันได้ความรู้มากที่สุดอ่ะ
อืม
มีวิชาที่หนูก็ชอบอีกอันวิชาคอมพิวเตอร์
โอ้
ต้องมานั่งหน้าคอมพิวเตอร์อินมีความสุขสุดอ่ะ
โอ้
ลุงบอลอยากรู้ว่าตอนนี้น้องปายมีแฟนยัง
เอ้ย
มีแล้ว
อุ้ย
เฮ้ยป.1นะ
แม่รู้ปะเนี่ยว่ามีแฟนแล้วเนี่ย
รู้แล้ว
โอ้โห
บอกแม่แล้วด้วย
แม่ไม่ห้ามเหรอ
บอกแฟนแล้วด้วย
ฮะบอกแฟน
ฮะ
บอกแฟนทุกคนหลบหมดแล้วด้วย
แฟนทุกคน
แฟนทุกคน หมายความว่ามีมากกว่าหนึ่งคน
แปลว่ามีมากกว่าหนึ่งคน
มีแฟนกี่คนน่ะ
ประมาณ 5-6 คนอ่ะ
ว้าย
โอ้โห
โอ้โหเสน่ห์แรงจังเลยอ่ะ แล้วหนูไปเจอแฟนได้ยังไงอ่ะ
เจอที่ไหนเจอที่ไหน
ก็พวกเขารักหนูหรือว่าหนูรักเขาสิ
อ๋อ
รักพร้อมกันเลย
ลุงเม้งก็ถามอะไรที่โง่ๆนะคนเป็นแฟนก็ต้อง
เป็นแฟนต้องรักกันนะลุงเม้ง
แล้วชอบคนไหนที่สุด
ใน5-6 คนเนี่ยชอบคนไหนมากที่สุด
นภาพัฒน์
ณภาพัฒน์
ชื่อเล่นว่า
โอ้โห
มีชื่อเล่นว่าอะไร
มีชื่อเล่นไหม
มีค่ะ ชื่อเล่นชื่อโจ
โจ
น้องโจนะครับ
เขามีตัวตนจริงใช่ไหมเนี่ยหนูไม่ได้สร้างขึ้นมาใช่ไหมมีตัวตนจริงนะอ๋อ
เมื่อกี้พูดเรื่องแฟนอ่ะลุงบอลอยากรู้ว่าเรียนอยู่นี่มันมีแฟนได้ด้วยเหรอ
คุณแม่ให้มีแฟนได้เหรอ
แม่บอกว่าอย่าไปมีเลยแต่ว่าถ้ามีตอนเรียนไม่ได้ก็ไม่เป็นไรหรอกหนูจะมีกับเขาตอนพักเที่ยงตอนมิ้วเบรกตอน
โอ้ยเด็กสมัยนี้
คือแม่บอกว่าไม่ให้มีแฟนตอนเรียน หนูก็เลยไปมีแฟนตอนพักเที่ยง
ตอนเบรกมิ้วเบรก
มิ้วเบรกนี่คือพักกินนมเหรอ
ตอนหลังโรงเรียนที่มันไม่ใช่ตอนที่เราต้องเรียนอะไปเล่นได้
น้องปายชอบวาดรูปใช่ไหม
ชอบมาก
งั้นเดี๋ยวเรามาแข่งวาดรูปสัตว์กันเนาะ
โอเค
มา
ไปเลย
เดี๋ยวลุงแทนให้น้องปายเป็นคนตั้งโจทย์ตั้งกติกาเลยเราจะแข่งกันยังไงดีครับ
เป็นน้องกระต่ายน้อยน่ารัก
น้องกระต่ายน้อย
น้อยน่ารัก
กระต่ายน้อยสุดคิ้ว ด้านนี้ด้านนี้
เริ่ม
เอายังเริ่มนะครับเริ่มนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรูปกระต่ายกันดีกว่าว่าแต่ละคนจะวาดออกมาเป็นยังไง
โอเค
พร้อมยังพร้อมยังหนึ่ง
สองสาม
ลุงแทนโหวตให้ใคร
ลุงแทนก็ต้องโหวตให้น้องปลายอยู่แล้วน่ารักสุด
ๆหนูโหวตให้ลุงแทนเหมือนกันมันน่ารักจริงๆ
มันน่ารักจริง
มันน่ารักอะ
แล้วของลุงบอลอะ
ก็ตลกดีนะ
ของลุงเม้งหูยาวมากนี่ปากแดงด้วยนะ
เด็กแบบอารมณ์ดีมาก
ลุงบอลก็ต้องโหลดให้น้องปลายสิครับมีถือแครอทด้วยอ่ะ
ใช่ชอบครอบแครอทน้องปลายมาก
มีแบบใส่รายละเอียดด้วยนะเด็กมีจินตนาการเนาะ
คือกลัวกระต่ายจะหิว
เลยแถมแครอทให้
กระต่ายหิวไง
เก่งมากอ่ะตบมือให้น้องปลาย
นี่เลยของลุงบอลมาแล้วดูดิดู
กินไม่แพ้กับอันที่แล้วเลยอ่ะ
มีกำลังใจเลยลุงบอลมีกำลังใจเลยร้านแรกเลยจัดมาให้น้องปลายนะครับกับ Maruwaffle สาขามอเกษตรเป็นวัฟเฟิลสูตรฮ่องกงนะครับ รส สตรอเบอรี่บวกวัฟเฟิลรสช็อกโกแลต
โอ้น่ารัก
จัดมาเห็นไหมครับ
เป็น two-tone
ถูกต้องน่าทานไหมฮะ แล้วก็มีอีกรสหนึ่งก็เป็นวัฟเฟิลฮ่องกงไส้ข้าวโพดบวกชีส
ว้าว
นี่ไง
เยี่ยม
ราคาเบาๆ สบายกระเป๋าสั่งมาทานได้ตลอด
เยี่ยมไปเลย
นะครับ ร้านต่อไปของผมนี่เลย ร้านวุ้นหอมปากหอมคอ
โอ้โห
โอ้ชื่อน่ารักจัง
วันนี้จัดมาหลายเมนูเลย
มีอะไรบ้าง
ให้น้องปลายได้เลือก เริ่มจากนี่เลยครับ วุ้นแกะฝอยทอง ฝอยทองแน่น ๆ เลยเห็นไหมฮะ ยังมีอีก2วุ้น วุ้นน้องหมากับวุ้นน้องหมี
สุดยอด
ดูสิครับ
อันนี้วุ้นจริงอ่ะ
จริงเหมือนมาก
โอ้โห สุดยอดครับ
กลัวว่าน้องปลายจะไม่กล้าทานเนี่ย ชอบอยากลองอะไรก่อน ชอบอะไรช็อกโกแลตปะ
ชอบช็อกโกแลต
เอาเลย
มา
อ่า
โอ้ยเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ โอ้โห สุดยอด
เคยกินมาก่อนไหม
เคยกินไหมวาฟเฟิลดิเคยกินไหม
เคยกินแต่เป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมใช่ป่ะวัฟเฟิล
แปลว่าอันนี้เพิ่งเคยกิน ถูกใจไหม
ถูกใจขนาดนั้นเลยเหรอ เดี๋ยวลุงเม้งขอกินบ้าง แล้วเดี๋ยวให้น้องปายเทียบดูว่าพวกเรากินแล้วใครท่าน่ารัก มากที่สุด น่ารักไหม
ลุงมิ้งตลกมากกว่า
อ่ะพี่แทนพี่แทนพี่แทน
มา
น้องปลายดูหน่อยลูกน่ารักไหม
น่ารักดีนะ
น่ารักเหรอโอ้
รักษาน้ำใจ เดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวรอลุงดูลุงบอลดูลุงบอลดูลุงบอล
ดูกิน ไม่ใช่
อันนี้ตลก อันนี้ตลก เร็วกินสิ
ชนะไหมถ้าตลกอ่ะ
อุ้ยน่าเกลียดน่าเกลียดน่าเกลียด
ไม่น่ารักเหรอ
แทนดีสุด
ต่อไปนี่เลย เป็นวุ้นลุงบอลเตรียมมาให้น้องปลาย วุ้นจากร้านหอมปากหอมคอ
อุ้ยชื่อร้านน่ารัก
เห็นไหมนี่ลุงบอลให้ทาย เนี่ย เป็นวุ้นรูปอะไร
น่าจะเป็นแบบแกะ
เป็นอะไร เป็นอะไร
แกะมั้ง
อ๋อ
เป็นแกะ
แกะร้องไงแกะร้องไง
แกะแล้วไงนั่นมันแพะไม่ใช่เหรอ
เออเอาแล้วแกะร้องไงอ่ะ
แกะแกะแกะสีทองเป็นฝอยทอง
โอ้
แล้วก็นี่มีแพะมีวุ้นอีกสองอัน ตัวนี้เป็นวุ้นอะไรเห็นไหมเห็นหน้าไหมเห็นหน้าไหมน้องหมีอันนี้ล่ะ
น้องหมา
น่ารักมากเลยเราจะกล้ากินไหมเนี่ย
มีแกะมีหมีมีหมาใครสามคนนี้ใครเหมือนแกะหมีหมาแกะแกะแกะเหมือนแกะ
เหมือนให้ทาย
อันนี้มันเจ็บเพราะเขาตลก
เออ
คนนี้เหมือนน้องหมาเขาน่ารัก
ยังดียังดียังดีที่มีคำว่าน่ารัก
แล้วลุงบอลเหมือนอะไร
คนนี้เหมือนหมี แปลว่าตลกดี
แบ่งปันกันไปทั่วหน้า
รอบตัวรอบตัว
ถ้างั้น ลุงบอลจะจัดให้เลย
อ่ะ
เอาที่ตัวที่น่ารักสุด น้องหมาเลย
ไม่เอาอ่ะมันน่าสงสาร
ไม่กล้ากิน
เอางี้เดี๋ยวลุงบอลตัดอันตรงขาไหม เป็นไง
หวานหวานเย็น
ยังมีอีก2วุ้นนะตัวนี้เป็นวุ้นส้มแล้วก็วุ้นสตรอเบอรี่ เป็นได้ทำเป็นดอกไม้แล้วก็เป็นดอกกุหลาบนี่
อันนี้รูปดอกกุหลาบด้วยใช่ไหม
จิ้มไปทั้งลูกเลยหนึ่งสองแล้วอ้าว
เป็นไงรสชาติเป็นไง
หวานเปรี้ยวๆแล้วก็เหมือนส้ม
อ้าว
เห็นไหมเห็นไหม
อร่อยอร่อย
กินง่ายเนาะ ลุงบอลว่ากินง่ายเนาะ
ยังมีเหลือเจ้าแกะ
เจ้าแกะมา
อืม
หมุนหน่อยกว่าหมุนหน่อย เพราะว่า
ก็กินหมดไปแล้ว
เพราะว่าตัวแกะเนี่ยมันเขาบอกว่ามันเป็นฝอยทองวุ้นฝอยทอง
ต้องมีเสียงด้วยนะแกะแกะ
เดี๋ยวต้องแกะ
แกะโอ้โห
อันนั้นมันคำนามนี่กิริยา
นี่
แกะ
ให้ทางบ้านดูว่า ข้างใน
ฝอยทอง
ฝอยทองแน่นๆเลยนะครับ
อัดแน่นเลยใช่ป่ะ
โอ้
ไหนหั่นให้น้องปลายดูหน่อย
นี่ไงนี่ไง
เออ
นี่
เดี๋ยวลุงบอล
หนูรู้จักฝอยทองไหม
รู้จักไหมฝอยทอง
ก็ไม่เคยกินแต่ว่ารู้จัก
มานี่เดี๋ยวลุงบอล
งั้นเดี๋ยวได้กินแล้วแหละ นี่ฝอยทอง
ทั้งคำเลย
หวานหวานกรุบกรุบลูก
ปากแล้วจ้ะ
ดูกินแล้วยังไงตักแล้วเป็นไง
ทำไงทำไงหนูทำไง
สุดยอด
ลุงเม้งจะได้เรียนแบบหนูทำท่าอะไร อย่างนี้หรอ
ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเล่นเกมกันดีกว่าว่าใครชนะเกมนี้ดีไหมไปเลย
ไป
กติกามีอยู่ว่าหลับตานะครับ30 วินาทีแล้วเราให้จับเลโก้มาต่อกันเป็นรูปอะไรก็ได้เดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะต่อได้เป็นรูปเป็นร่างอะไรแล้วก็สวยงามที่สุด
30 วินาทีเอง
ให้แค่30 วิที่สำคัญต้องหลับตานะ
โอเค จับเวลา
ได้เป็นอะไรบ้างครับเบนครับ
อันนี้ มันคือต้นแบบของ iPhone มันคืออะไรครับ
นี่ไง ไอ้นี่ไงแท่นขุดเจาะน้ำมัน
โอ้
พี่แทนเป็นอะไรครับพี่
ของผมนี่พอดีเมื่อกี้คว้ามาแล้วมันค่อนข้างจะเป็นรูปเป็นร่างอยู่แล้ว
ก็คือไม่ทำอะไรเลย
ไม่เติมนิดหน่อยเป็นร้านไอติมร้าน น้ำปั่นครับผม
present ค่ะนี่คือรูปอะไรคะ
ทำเป็นตู้อควาเรียม
โอ้โห
เหนือไปอีก
ล้ำเลิศมาก
เหนือไปอีก
ขอทวนอีกทีลูกหนูอยู่ปออะไรลูก
ป.1
ป.1 และตู้อควาเรียม ตบมือ เก่งมาก
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปต่อของพี่เม้งเลยดีกว่านะอาหารของพี่เม้งนะโอเคครับ
เย้
ลุงเม้งจะมีเมนูต่อไปเมื่อกี้หวานมาเยอะแล้วพอสมควรนะวันนี้จะมีคาวบ้างหนักๆบ้าง แรกเริ่มแรกนี่เลย
บอนชอนของโปรดหนู
คือแค่เห็นน้องก็ทายได้เลยว่ามาจากไหนอ่ะ
รู้แล้วอ่ะ
บอนชอนสาขาเกษตรนวมินทร์
โอ้โหร้านนี้ไม่มีใครไม่รู้จักนะ
โอ้ ผมยังชอบเลยฮะเนี่ย
ถูกต้อง ไก่บอนชอนนี่ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับชุดแรกเลยนะครับเป็นชุดปีกไก่ไซส์ M 10 ชิ้นเป็นรส soy garlic ครับมาพร้อมกับข้าวญี่ปุ่นแล้วก็หัวไชเท้าดอง
อ๋อ
โอ้โห
ร้อนๆกรอบๆมันๆกรุบๆบอนชอนฟรายคนไทยรู้จักกันดี The Pizza Company
โอ้โหลุงแม้งจัดใหญ่ขนาดนี้เลยเนี่ย
นี่จัดไป double pepperoni แบบหนานุ่มถาดกลางครับผมและก็ปิดท้ายกันด้วยของหวานยอดนิยมเช่นเดียวกันนะครับ Swensen's สาขาเซ็นทรัลพลาซาลาดพร้าวชั้น G กูดกับนี่เลย Very Strawberry ขนาด 1.5 ปอนด์
อันนี้เป็นเค้กไอติมนี่นะ
ใช่
ผมก็ชอบ
ขนาดพอดีคำนุ่มๆละลายในปากด้วย จิ้มเลยลูกเอาชิ้นไหนก่อนจะเอาปีกหรือน่อง
จิ้มเลยจิ้มเลยเอาน่องหรือปีกปกติชอบอะไร
น่องเลย
โอ้ย
อันนี้น่ากินมากน่ากินมาก
โอ้ย
อืม
หนูกินไปทางมันไม่ได้เนื้อลูกเอากินทั้งบน
เออ
นุ่มๆ
โอ้ยเสียงดังกรอบกรอบเลย
เสียงกรอบ นี่ไงน้องปายบอกชอบอะไรกรอบๆใช่ไหม
กินบ่อยไหมปกติบอนชอนนี่ไก่กินบ่อยไหม แม่สั่งให้กินบ่อยไหม
แม่ซื้อให้กินบ่อยไหม
บ่อยนะ
อ่ะ แล้วบอนชอนของพี่เม้งมามีไก่แล้วมีอันนี้ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ตัวนี้หรือเราเข้าใจง่ายๆคือเฟรนช์ฟรายนั่นแหละ แต่ก็จะเป็นรสชาติที่มันเข้มข้นขึ้นเค็มขึ้น
อืม อืม
เฟรนช์ฟรายก็มาจากบอนชอนเหมือนกันนะพี่
ถูกต้อง
นี่ไงหนูก็บอกว่าชอบกินเฟรนช์ฟรายไม่เหรอตอนแรกที่บอกลุงบอลอ่ะ ไหนลองชิมเฟรนช์ฟราย เอานี้เอาไก่ถือเลยถือเลย
ถึงไหม ถึงไหม
วางมือก็ได้ครับ
อืม
ชีสไปเลย
จุ่มชีสด้วย
อย่างนี้เลยนะ
ชอบหมดเลย
นี
โอ่
double
้
pepperoni
ต้องวางไก่บอนชอนแล้วแหละ
วางไก่ทันที
วางไก่ก่อน
ต่อเนื่องด้วยพิซซ่า
ต่อด้วยพิซซ่า
เดี๋ยวลุงเล้งจิ้มให้ เดี๋ยวครับใช้ช้อนหนูก่อน
ชอบของเขา
หนูไม่เคยอกหักเลยสิลูกมีแฟนมา5 คนแล้วไม่เคยอกหักเลยเหรอ
ใช่
ชีวิตรักไม่มีรสขมบ้างเลยเหรอ
ไม่มี
ไม่มีเลยเหรอโอ้
ไม่มี
เขาทั้งหมดรักหนูหมดเลย
โห
โอ้
เราก็แบ่งเวลากันยังไงอ่ะแบ่งคิวกันยังไงอ่ะมีตั้ง 5-6 คน
มาคุยกันตอนไหนคนอื่น
แต่มีบางคนเขาอยู่คนละห้องกันแล้วเราต้องมาคุยกันในเวลาที่มีโอกาสเท่านั้นน่ะ
โอ้
โอ้โห
ต้องมีโอกาสแล้วมีบุญวาสนานะฮะ
ก็คือไม่แต่โอกาสของน้องปลายคือได้แค่ช่วงพักเบรกนิ้วเบรกแล้วก็เลิกเรียนนะเพราะว่าคุณแม่ไม่ให้มีแฟนตอนเรียน
แต่ตอนพักเบรกได้
อ๋อตรงนี้ตรงขอบ
เขาชอบกิน
ต้องกัดตรงนี้ลูกฝั่งนี้ฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง
ลองกัดนุ่มๆดู
นี่แหละนั่นแหละ โอเค
ปกติหนูจิ้มซอสมะเขือเทศไหม
ก็ลองค่ะ
แบบจิ้มนิดนึงจิ้มนิดนึงไหมพอเป็นพิธี โอ้ลุ้นหน้าดูเลย เด็กป.1 มีแฟน5 คน
และตอนนั้นลุงบอลทำอะไรอยู่เนาะป.1 ยัง
นุ่มไหมนุ่มไหมนี่ ลุงเม้งมีเซอร์ไพรส์สุดท้ายให้น้องปลายด้วย แต่ต้องสัญญากับลุงเม้งก่อนหนูต้องสัญญาเกี่ยวก้อยก่อน
จริงดิ สัญญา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 
หนูต้องปิดตาก่อน
ปิดตาห้ามลืมนะห้ามลืมตานะ
จนกว่าลุงเม้งบอกเปิดตาปุ๊บหนูเปิดมา รับรองเซอร์ไพรส์แน่นอนปิดตาปิดตา
โอเคนะ ปิดตาก่อน
โอเคโอเค
มา
เดี๋ยวลุงบอลมองตลอดว่าถ้าก็แอบดูเนี่ยเดี๋ยวมือจิ้มตาเลย
อุ๊บ
อุ๊บ มีอุ๊บด้วย
แย่แน่
เปิดตาครับ1 2 3เอ๊ะเซอร์ไพรส์ไหม
ลูกโป่งเหรอ
ดู
ปิดไม่รอด
<laughs>
คราวนี้เซอร์ไพรส์ของจริงปิดตาเลย
ปิดตาปิดตา
ปิดตาจริงแล้วเนี่ย
อย่าเพิ่งหลับนะ
นี่มาแล้วปิดตาก่อนนะปิดตาก่อนนะ
อย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิดนะอย่าเพิ่งเปิดนะอย่าเพิ่งเปิดนะ
อย่าเพิ่งลืมตานะ อารัง
หนึ่ง
1 2 3เปิดตา
สองสามเปิดตา
โอ้ย
ไง ไอติมเค้ก
อ้าวนี่
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
เราขอมอบดาบอาญาสิทธิ์ให้กับเธอ
เพื่อ
ตัดมันแล้วมาแบ่งกับพวกเรา จัดไป
นี่มันมีดไม่ใช่เหรอ
เอ้าก็ใช้มีดหั่นไง
มีดไม่ใช่ดาบ
ไม่ได้ดาบนี่มีด ลุงแมงเรียกผิด
อ่ะ
เลยลูกไป เดี๋ยวลุงแมงช่วยด้วย
เด็ก
พร้อมทานไหมนะ
อันนี้เค้กจากไหนครับพี่เม้ง
Swensen's
อ๋อ
รสชาติที่ท่านคุ้นเคย
มันเห็นแต่ว่าสเวนเส้นมีคำสเวนเส้นนี่
เป็นเค้กไอศกรีมใช่ไหมฮะ
ใช
ได้
่ ระวังฮะ
ระวังครับ
คะแนนความหล่อเต็ม10ได้แล้วนี่เอาใจขนาดนี้เลยนะ
ข้าม
10
10 เอ้
โอ้ย โอ
ยเลิก้รายการ
เต็มเท่าไหร่
เต็มร้อย
10 10 10 10
โอ้เก่งมากเก่งมาก
อ๋อ
แบ่งปันกันไปแบ่งปันกันไป
อยู่เป็นไง เล่นเกมต่อเลโก้ไปแล้ว
จะเล่นเกมไปแล้วเดี๋ยวจะมีเกมทายปัญหากันด้วย
อ้าว
มาเลยเรื่องทายปัญหานี่ถนัด
มีอีกหนึ่งเกมเหรอเนี่ย
มีอีกหนึ่งเกมมีเก
เกมทายปัญหา
มทายปัญหาเล่นได้เลยเล่นตอนกินข้าวด้วยนะ
อ๋อเล่นได้เลย
อืม
พร้อมไหมหนูพร้อมไหม
หนู
พร้อม
ถ้าพร้อม
งั้นหนู ให้ใครถามก่อน
ใครถามก่อนดี
โอเคงั้นสุ่มแล้วกันนะ
อันนี้เชียร์ลีดเดอร์หรือเปล่า
คือใครนะ
รัวเหลือเกิน สองคนนี้
วอลกับลุงแทน
อ่ะ มา
เป่ายิงฉุบกันใครชนะถามก่อน
มา
อ๋อ
ยางยิงยางประกอบยิง
ยิงชุบ
ชุบ
ชุบ
ยิง
ลุงบอลถามก่อน
ถามเลยและทุกคนมาผัดกันตอบนะโอเค
ได้ค่ะ
ปลาอะไรปากเล็กที่สุด ติ๊กตอกติ๊กตอกปลาเข็ม ผิดจ้ะผิด
ปลาเข็ม
ปลาเข็มไม่ใช่
ปากเล็ก
ปลาอะไรปากเล็กที่สุด
ปลาจู ปากจู
ฮะ
ปลาปากจู
ไม่ใช่
ปลาอะไรปากเล็กที่สุด
ปลากระทงดาวเหรอมันแบบเนี้ย
อ๋อ เอ้ยกินคิดได้ไงเนี่ย ผิด ชอบหน้า
เฉลยเลย
ชอบหน้าจะแบบเฉลยนะ ปลาที่ปากเล็กที่สุดก็คือปลาบู เอาทุกคนลองทำดู1 2 3ปลาบู ปากเล็กไหม
เออเล็กจริง ไม่เป็นไรเดี๋ยว
และอิ่มไหม อิ่มหรือยัง
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วแล้วชอบไหมถามด้วย
ชอบเหมือนกัน
โอ้ แต่ว่าวันนี้เราประสบความสำเร็จ
ปลาอิ่มแล้วใช่ไหมครับ แล้วเดี๋ยววันนี้เรามาสรุปร้านอาหารที่เราสั่งมาเลี้ยงน้องปายกันดีกว่า
โอเค
ทุกร้านมาจากแอปพลิเคชัน Robinhood นะครับ ร้านของผมคือ Moomin Cafe ครับ แล้วก็ BRIX Dessert Bar สาขา Central Ladprao ครับผม
ส่วนของลุงบอลวันนี้มาจากร้าน Maruwaffle สาขาม.เกษตร แล้วก็วุ้นหอมปากหอมคอครับ
ของลุงเม้งก็ Bonchon Kasetnawamin ครับ The Pizza Company แล้วก็ Swensen's เซ็นทรัลลาดพร้าวครับผม
ทุกเมนูนะครับสามารถสั่งผ่านแอปพลิเคชัน Robinhood ได้ ค่าส่งเริ่มต้นที่
9 บาท
ครับผม
และนอกจากนั้นยังมีโปรโมชั่นดีๆ ให้ไปติดตามที่แอปพลิเคชัน Robinhood ได้เลยครับ
ใช่ครับผม
แล้วก็
พี่เม้งลืมแล้วครับ ไม่เป็นไรครับ ดาวน์โหลดผ่าน Play Store และก็ App Store นะครับ
และที่สำหรับ ใครที่อยากจะฝากร้านนะครับ ให้ติดต่อที่อีเมลด้านล่างนี้เลยครับ
ใช่ ก่อนจากไปวันนี้นะครับ เราก็จะมีคำคมเหมือนเช่นเคยแต่คำคมวันนี้เราจะต้องแบบ เป็นแบบครอบครัวนิดนึง
ครอบครัวนิดนึง
เริ่มจากพี่บอลก่อนเลย
แคร์คนอื่นทำไมใส่ใจคนข้างๆก็พอครับ ใส่ใจคนนี้เนี่ย
ของพี่เม้งครับ
ของลุงเม้งก็นี่เลย คุณรู้ไหมว่าอะไรหวานกว่าไอติม
น้ำตาล
ไม่ใช่ อะไรหวานกว่าไอติมก็รอยยิ้มของคนในครอบครัวไงจ๊ะ
โอ้ ปุ๊ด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 
ขอสองปุ๊ด
ของผมนะครับ ความสุขของเราไม่ได้อยู่ที่เงินในบัญชีนะครับ แต่อยู่ที่รอยยิ้มของคนที่เรารักครับผม
อ๋อ วันนี้จบสวยเนาะครอบครัว
ทุกคนสั่ง
ของน้องปายครับมีไหมคะคำคม เป็นคำทู่ๆไม่คมแล้ว
ติดตามความสนุกและความอร่อยแบบนี้ได้ผ่านช่องทาง Facebook และ YouTube ของ SCB Thailand นะครับสำหรับธีมอาทิตย์หน้าจะเป็นอะไรก็ติดตามกันได้ที่นี่เลย วันนี้ก็ลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
ปูดปูด
ปูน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 
เพื่อนกินหาได้